ปรัชญาซิสุนะคะเป็นปรัชญา ที่สามารถทำให้ฟินแลนด์เนี่ยค่ะ เป็นเอกราชจากโซเวียตได้นะคะโดยใช้ปรัชญานี้นะคะปรัชญานี้ก็มุ่งเน้นให้ เราอะค่ะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วก็มีความคิด DIY นะคะ เป็นของตัวเองนะคะอย่างเช่น ปลูกผักกินเอง หรือ มาออกกีฬาออกกำลังกายกลางแจ้งอะไรประมาณนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่น พวกที่แบบว่าเวลาไฟไหม้แล้วสามารถยกโอ่งน้ำหรือยกอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนอันนี้ก็คล้ายๆปรัชญา ซิสุนะคะแต่ปรัชญาซิสุเนี่ยเป็นปรัชญารู้เนื้อรู้ตัวแต่อันนั้นเป็นแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะคะดังนั้นนะคะ ฟินแลนด์เนี่ยก็จะเน้นการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาตินะคะแล้วก็ใช้แบบธรรมชาติเช่นปั่นจักรยานไปทำงานเดินไปทำงาน แล้วก็อันนี้ทำได้แล้วก็น่าจะทำได้อีกเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย ที่ฟินแลนด์เนี่ยประชากรตายเยอะมากเนื่องจากภูมิอากาศสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการมีชีวิตอยู่เพราะว่ามันเป็นแบบพวกน้ำแข็งขั้วโลกนะคะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะปลูกผักปลูกอะไรกินได้เพราะว่ายุคนั้นเขายังไม่รู้วิธีถนอมอาหารนะคะดังนั้นนะคะ ฟินแลนด์ก็จะอดอยากตายกันเยอะ มากๆนะคะแต่ฟินแลนด์สามารถที่จะเอาชนะ สหภาพโซเวียตได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นประเทศ ที่มีความสุขที่สุดในโลก 6 ปีซ้อนได้นะคะตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปัจจุบันเพราะว่าฟินแลนด์ใช้ปรัชญา ซิสุค่ะ ถ้าเวลาคุณไปฟินแลนด์เนี่ยคุณสามารถที่จะว่ายน้ำตามธรรมชาติได้คุณสามารถที่จะเดินป่าตามธรรมชาติได้ที่รัฐบาลเขาไม่ได้ห้ามค่ะคุณใช้พื้นที่ธรรมชาติของฟินแลนด์ได้ทุกที่เลยเขาถือว่า เป็นการเยียวยาทางจิตใจด้วยนะคะเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะอย่างเช่นทำงานบ้านเองปลูกผักกินเองหรือออกไปเดินกลางแดดดูซิหรือทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำอย่าง เมื่อก่อนข้าเจ้ากลัวเดินในที่มืดข้าเจ้าก็ไปเดินจนหายกลัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ